สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel วันนี้ดิฉันอาจารย์ปรณีทัตรอง <coughs> ได้เป็นหน้าที่พิธีกรนะคะ เชิญได้รับเชิญอาจารย์นันทภัคเจิมวิโรจน์นะคะ มาให้ความรู้เพื่อโปรโมทวิชาตั้งชื่อ อ่า พร้อมฤกษ์โบราณทางจันทรคตินะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่า เป็นยังไงคะวิชานี้อาจารย์ลองคุยให้ฟังสิคะ
เอ่อวิชานี้นะคะเป็นวิชาที่ว่าด้วยในเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องของชื่อนะคะเพราะว่าคนเราเนี่ยชื่อเนี่ยมีความสำคัญ
ค่ะ อ่าฮะ
เวลาเกิดมาปุ๊บก็ต้องคือพ่อแม่ทุกคนนะคะก็อยากให้ลูกแบบว่าใช้ชื่อที่ดีมีนามที่มงคลนะคะหรือว่าเป็นคำชื่อเป็นชื่อเรียกที่ว่าไพเราะนะคะแล้วก็ส่งผลกับดวงของบุตรหลานนะคะ
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าเพราะนั้นในเรื่องของชื่อตรงนี้นะคะก็จะมีการส่งผลกับดวงชะตาว่าจะทำมาหากินคล่องไหมมีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูไหม
อ่า
นะคะซึ่งในศาสตร์ของชื่อตรงนี้จะมีหลายเอ่อหลายศาสตร์ที่เรานำมาใช้นะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า แล้วอาจารย์จะเปิดเมื่อไหร่นะคะ
เอ่อวิชานี้เราจะเปิดในทุกวันพุธนะคะหลักสูตรการเรียนก็จะอยู่ที่สามเดือนนะคะ
ค่ะ อ่า นะคะ
แล้วก็จะเรียนเริ่มเรียนวันพุธที่สองพฤศจิกาค่ะ
สองพฤศจิกาใช่ไหมคะเป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะ
อ่า ในราคา สามพันห้าร้อย ต่อหลักสูตรนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะสามเดือนค่ะ
ถูกมากนะคะ สาม สามพันห้าร้อย ตกแล้วประมาณเดือนละพันกว่าบาทเอง นิดๆนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วเราสามารถที่จะวิเคราะห์ชื่อ อ่า วิเคราะห์ชื่อนะคะ แล้วก็ทำให้ อ่า เอ่อ สามารถทำนายได้ สามารถที่จะรู้ได้ด้วยว่าเราจะ อ่า ควรจะตั้งชื่ออย่างไร ชื่อที่ถูกกับดวงชะตาเราเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่า ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ อ่า แอดมินนะคะ ของสาขาบางขุนนนท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะคะ หรือติดต่อที่เบอร์ของอาจารย์ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะเบอร์เบอร์อาจารย์นะคะศูนย์แปดสามค่ะหกสองเก้าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะคะเราจะเริ่มเรียนกันตอนสิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ
ค่ะ อ่า แล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาสอบถามนะคะ โทรมาสอบถามกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง อ่า เราจะลงทะเบียนได้อย่างไรนะคะ ลงทะเบียนได้ที่อาจารย์นันทภัคหรือว่าที่ Facebook ใช่ไหมคะอาจารย์
Facebook ก็ได้ค่ะ สามารถ search เอ่อที่
อ่า
Facebook อาจารย์ชื่อนันทภัคก็ได้นะคะนันทภัคเจิมวิโรจน์ในใน Facebook จะมีเขียนว่ามีหมอนันชื่อเป็นฉายานะคะสามารถหาได้นะคะหรือติดต่อผ่านทางชมรมเลยก็ได้โดยตรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็ อ่า ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ อ่า สมา- ส- สมาคมของเราเนี่ยมีทั้งหมด สาม สาขานะคะ อ่า แล้วก็มี อ่า มีการเรียนการสอนหลายวิชานะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจวิชาอะไรลองมาดูในรายละเอียดก็ได้นะคะ เพจของสมาคมนะคะ ค่ะ อาจารย์มีรายละเอียดอะไรอีกไหมคะ
ก็ในในเรื่องของศาสตร์การตั้งชื่อนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีหลายศาสตร์ที่นิยมใช้ตั้งแต่อดีตนะคะ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ในการนำศาสตร์ต่างๆมาใช้เนี่ยอาจารย์ก็จะสอนในเรื่องของการผสมศาสตร์ต่างๆ ขั้นตอนการนำไปใช้ คนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะ ก็สามารถที่จะมาลงเรียนวิชานี้กับอาจารย์ได้ ยิ่งไม่มีพื้นฐานนี่ส่วนใหญ่คนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะ มาเรียนได้เอาไปใช้ทุกคนเลยนะคะ ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำเอ่ออาจารย์จะสรุปในเรื่องของขั้นตอนการนำไปใช้ แล้วก็เป็นขั้นเป็นขั้นให้สามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ ในชีวิต แล้วก็ยังมีในเรื่องของฤกษ์ด้วยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะครูขา
ค่ะ
เวลาเวลามาเปลี่ยนชื่อก็มักจะถามว่า เอ้าอาจารย์ได้ชื่อแล้วหาวันให้หนูด้วยสิ
ค่ะนะคะ
อ่าพอบอกหาวันแล้วก็ต้อง
อันนี้เราได้ทั้งได้
ค่ะ
ได้ทั้งวิธีการตั้งชื่อนะคะ ที่ถูกหลักของ
ค่ะ
อ่า โหราศาสตร์นะคะ อ่า หลายศาสตร์นะคะ แล้วแถมเรายังได้ฤกษ์ทางจันทรคตินะคะ ไม่ใช่ทางฤกษ์ทางโหรานะคะ อันนี้เราเน้นทางจันทรคติ อ่า เพื่อที่จะเอาไปดูง่ายๆนะคะ เพื่อไปดูง่ายๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนไปแล้วเนี่ย เอ่อ เราสามารถที่จะดูแบบเรายังไม่ได้เรียนเรื่องฤกษ์จริงๆ เราก็เปิดอันนี้ดูได้นะคะ ว่าวันไหนเราควรที่จะ อ่า ไปตั้งเหมาะกับการกับวันไหนของเรานะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอย่างมีสอนไปเมื่อวานลูกศิษย์ก็บอกอาจารย์เรียนปุ๊บหนูใช้เลย <laughs> อ้าวใช้เลยเหรอ เอาเป็นยังไง อาจารย์มันใช้ได้จริงๆนะ
ค่ะ
หนูไปยื่นเรื่องประมูลยื่นเรื่องอะไร หนูผ่านนะ หนูเอาฤกษ์อาจารย์ไปใช้ เออเราฟังแล้วเราก็ดีใจนะคะ พอคนที่แบบเรียนแล้วเอาไปใช้เลย มัน มัน มันดีนะ มันทำเหมือนกับว่าได้ทบทวนไปในตัวด้วยนะคะ แล้วพอเขาเอาไปใช้แล้วเกิดมีความรู้สึกว่าเออมันใช่ มันใช้ได้ เขาก็จะเกิดความภูมิใจนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้บอกแล้วว่าสามารถเรียนคนไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ค่ะ
ค่ะ
สามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็ไปต่อยอดบางคนใช้เป็นอาชีพเสริมนะคะครู
อ่า โอเคค่ะ
นะคะ
นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ อ่า ของเรานะคะ ที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะคะ อ่า หรือที่อาจารย์นันทภัคนะคะ เบอร์ เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ ศูนย์แปดสาม ค่ะ หกสองเก้า หนึ่งเก้าเก้าสี่ โทรมาแล้วก็แจ้งเลยนะคะว่าสนใจที่จะลงทะเบียนเรียนในเรื่องของศาสตร์การตั้งชื่อนะคะ
นะคะ ลงทะเบียนจองนะคะ ที่บัญชีกรุงเทพนะคะ ของ อ่า ของอาจารย์อนงนาถนะคะ อ่า เบอร์บัญชีนะคะ สอง สี่ หก ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สาม นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรือโทรมาสอบถามอีกทีก็ได้นะคะ ถ้าจดไม่ทัน ย้ำอีกทีนะคะ บัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะ สอง สี่ หก ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สาม นะคะ ค่ะ
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะที่ อ่า ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสอง นะคะ เอ่อ วันนี้เราก็คงคุยกันแค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะคุณ
ค่ะอย่างนั้นเราก็ขอสวัสดีนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ